เลี้ยวก่อย ลี้ก่อย ก่อยเสกสามคำนี้ใช้ต่างกันอย่างไร เลี้ยวก่อยคือการทำความเข้าใจ หรือเข้าใจ ยกตัวอย่างเช่น อั๊วอ่อยเลี้ยวก่อย อั๊วอ่อยเลี้ยวก่อยคือฉันเข้าใจแล้ว หรือถ้าไปทำความเข้าใจก็จะพูดแบบนี้ เล่อเคอเลี้ยวก่อยเฉงขวาง เล่อเคอเลี้ยวก่อยเฉงขวาง คุณไปทำความเข้าใจกับสถานการณ์หน่อย ส่วนคำที่สองคือลี้ก่อย ลี้ก่อยคำนี้แปลว่าเข้าอกเข้าใจในความรู้สึกคนอื่น เช่น อั๊วลี้ก่อยเลือไก่กำซิว อั๊วลี้ก่อยเลือไก่กำซิว ฉันเข้าใจในความรู้สึกของคุณ ส่วนคำสุดท้ายคือก่อยเสกก่อยเสกคำนี้แปลว่า อธิบายนะคะ เล่อก่อยเสกวาเทีย เล่อก่อยเสกวาเทีย คุณอธิบายให้ฉันเข้าใจหน่อย และอีกหนึ่งตัวอย่างเช่น เล่อเมียงก่อยเสกอั๊วอ่อยเหม็งแปะ เล่อไม่ก่อยเสกอั๊วอ่อยเหม็งแปะ แปลว่าคุณไม่ต้องอธิบาย ฉันเข้าใจแล้ว
ใครที่สนใจอยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ